วันนี้ เราก็จะพามาดู บรรยากาศจับหย่านมลูกแพะนะครับที่ตอนนี้อายุสามเดือนกว่านะครับผม ผมเลือกที่จะหย่าตอนสามเดือนครึ่งเพราะว่า ผมเอาเกณฑ์นะครับตัวที่คลอดตัวสุดท้ายนะครับ เป็นหลักนะครับว่าต้องครบสามเดือน ชัวร์ๆนะครับก็เลยมีบางตัวที่ ไปสามเดือนครึ่งนะครับเหมือนไอ้ตัวหัวดำนั่นครับ ครับตัวนี้ก็น้องสดครบสามเดือนแล้ว ก็เลยจับแยกนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ได้ปล่อยไปกับคุณแม่นะครับ คุณแม่ก็ ไปแทะเล็มนะครับปล่อยแปลง ลูกๆก็จะนี่แหละครับร้อง ร้องคิดถึงคุณแม่อยากจะกินนมนะครับ เพราะว่า กินนมมาตลอดนะครับแต่ เขาก็เริ่มเริ่มห่างนมแล้วแหละครับก่อนจะจับแยก ก็เลยตัดสินใจจับแยกเลยครับตอนอายุสามเดือนครึ่ง เพื่อให้คุณแม่เขานะครับ ไม่ได้ใช้พลังงานตัวเองมากเกินไปนะครับเดี๋ยวจะผอมเกินไม่ดีนะครับ นี้ เราก็จับมาแยกนมนะครับ ผมจะเสริมอาหารข้นนะครับ ผมจะเสริมอาหารข้นเล็กน้อย นะครับเพื่อให้เขามีพลังงานที่เพียงพอนะครับ ร่างกายจะได้ไม่ได้หยุดชะงัก นะครับจะได้เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่า พลังงานจากน้ำนมแม่ถ้าหยุดไปแล้ว ไม่ได้มี พลังงานทดแทนที่สมบูรณ์นะครับ จะทำให้นะครับ แพะของเรานะครับหยุดชะงัก การเจริญเติบโตอาจจะทำให้แคระแกนไม่สวยนะครับผม นะครับเมื่อเราอนุบาลลูกแพะ ที่หย่านมได้สมบูรณ์แล้ว นะครับส่วนตัวแม่ ส่วนตัวแม่เขาก็นะครับ จะดูยังไงนะครับก็คือ นมเขาเหี่ยวนะครับแสดงว่าเขาไม่ได้ผลิตน้ำนมแล้วก็คือเหี่ยวเป็นแพะที่เหมือนแพะไม่มีลูกอะครับ อันนั้นคือก็เป็นการจับหย่าที่ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วทีนี้ สิ่งที่เราควร จะทำก็คือ ดูแลแม่แพะนะครับให้กลับมาสุขภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แม่แพะบางตัวก็โดนทับไปแล้วนะครับบางตัวก็ยังไม่ได้โดนทับนะครับก็ทำให้ร่างกายเขามาสมบูรณ์นะครับตัวไหนผอมๆก็ดูแลเขานะครับ น้ำเลี้ยงดีๆนะครับก็จะได้กลับมาตั้งท้องมีลูกให้เรานะครับ นี่ก็มี เอ่อหัวโขกไปทีครับ ก็ จนกว่านมแม่เขาจะไม่ผลิตนะครับผมจะปล่อย ไปเดินแปลงเหมือนเดิมนะครับชุดนี้หย่านม คอกพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มีหลักการยังไงก็ แชร์กันได้ครับพวกเราผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับก็ ฝาก แชร์ความรู้ประสบการณ์นะครับพวกเราชาวแพะ นะครับ